สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่นายมาแชร์ วันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผมขาวนะคะ หรือว่าผมหงอกผมไม่ดกดำหรือว่าใครที่กำลังเริ่มมีผมหงอกต้องลองสูตรนี้เลยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะเป็นสูตรสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถชงดื่มได้ง่ายมากๆเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ จะบำรุงผมนะคะบำรุงร่างกาย ยังจะช่วยเรื่องบำรุงสมรรถภาพทางเพศทั้งชายและหญิงด้วยค่ะสำหรับท่านชายและท่านหญิงที่มีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ หรือว่าสมรรถภาพทางเพศลดลงก็สามารถใช้สูตรนี้มาชงดื่มได้ทุกวันได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรบำรุงร่างกายนะคะ จะช่วยเรื่องปรับฮอร์โมนในร่างกาย กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวเราให้แข็งแรงยิ่งขึ้น และทำให้เลือดลมเราไหลเวียนได้ดีด้วยค่ะสำหรับใครที่มีผมขาวผมหงอกหรือว่าผมบางศีรษะล้านก็สามารถทำสูตรนี้ได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้ส่วนผสมแค่สี่อย่างนี้เท่านั้นนะคะ ตัวแรกจะเป็นกระชายค่ะ มะนาว นมเปรี้ยว และน้ำผึ้งค่ะเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ตัวกระชายนี้นะคะ เราต้องนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ นี้นะคะ เขาจะเป็นสมุนไพรที่หัวในดินนะคะ เขาก็จะมีเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าจะมีเศษดินติดอยู่บ้างนะคะ เราก็ต้องล้างกระชายให้สะอาดก่อนค่ะ วิธีการล้างนะคะ เปิดน้ำให้ท่วมแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้เกลือแกงเรานะคะอ่าตักลงไปประมาณสักสองช้อนชาอ่าแล้วก็แช่ทิ้งไว้ หรือใครที่จะใช้เป็นเบกกิ้งโซดาก็ได้นะคะ ใช้ปริมาณเท่ากันเลยค่ะ ไว้แบบนี้นะคะ ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนค่ะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะสำหรับการเลือกกระชายนะคะเลือกกระชายที่หัวใหญ่ๆแบบนี้แก่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เด็ดมาได้เลยค่ะสำหรับตัวเง่านะคะ เง่าตัวนี้นะคะ ก็สามารถนำไปปลูกต่อได้เลยนะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาซอยเป็นแว่นบางๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปตำไปบดไปปั่นได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ สูตรนี้นะคะ แม่นายจะนำกระชายนี้นะคะ ไปปั่นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็ตำไปโขลกก็ได้นะคะสำหรับกระชายนี้นะคะ จะมีประโยชน์ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะคะ ใครที่มีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย เขาก็จะช่วยเรื่องให้ฟิตปังขึ้นมาได้เลยนะคะ และเขาจะช่วยเรื่องทำให้เลือดลมเราไหลเวียนได้ดีนอกจากจะบำรุงร่างกายเราแล้วนะคะ เขายังจะช่วยเรื่องบำรุงเส้นผมเราด้วยค่ะสำหรับใครที่มีเส้นผมบางหรือว่าผมหงอกผมขาวนะคะ เริ่มมีผมหงอกก็สามารถทำมาทานได้เลยนะคะ สูตรนี้ดีมากๆเลยค่ะ และสูตรนี้นะคะต้องขอบคุณจากช่องแม่ก้อยด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรแม่ก้อยนะคะ แม่นายได้ทดลองทานแล้วนะคะ เขาจะทานง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เฝื่อนคอด้วยค่ะ อันนี้นะคะเราก็ซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำมาปั่นกันเลยค่ะ สัดส่วนการปั่นนะคะ ตัวกระชายนะคะ หนึ่งกำมือต่อน้ำหนึ่งแก้วนะคะ ใครที่กลัวที่จะเผ็ดร้อนเกินไปนะคะ ก็สามารถเพิ่มปริมาณน้ำลงไปอีกนิดหน่อยได้เลยค่ะ กระชายสูตรนี้นะคะ แม่นายจะใช้ประมาณสองกำมือนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปประมาณสักสองแก้วค่ะ การใช้เครื่องปั่นนะคะ เขาจะมีฟองออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สำหรับใครที่จะนำไปตำไปโขลกนะคะ ก็สามารถโขลกเฉพาะกระชายนะคะ เสร็จแล้วก็มาผสมน้ำได้เลยค่ะ ตัวฟองเขาจะไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็ลดน้อยลงด้วยค่ะแต่ถ้าใครที่ใช้เครื่องปั่นนะคะ มันมีฟองแบบนี้นะคะ เราตักเฉพาะตัวฟองออกนะคะ จะได้ไม่ขม จะได้ไม่เฟื่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาแยกกากนะคะ สามารถกรองด้วยกระชอนแบบนี้นะคะ หรือว่าใครที่จะกรองด้วยผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ การกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ ก็จะแยกกากได้ออกมาค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ เรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขายังมีฟองอยู่ก็สามารถตักฟองออกอีกนิดหน่อยได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ทานขมได้ก็ไม่มีปัญหานะคะ ผสมต่อไปเราจะเติมเป็นนมเปรี้ยวลงไปนะคะ สามารถใช้เป็นนมเปรี้ยวยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบและสะดวกได้เลยนะคะ เปรี้ยวขวดนี้นะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร นะคะ สำหรับใครที่ทานตัวน้ำกระชายยากนะคะ ก็สามารถเติมได้ทั้งหมดทั้งขวดเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ทานน้ำกระชายได้นะคะ ก็สามารถเติมประมาณสักครึ่งขวดก็ได้ค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปนะคะ เราก็บีบน้ำมะนาวลงไปประมาณหนึ่งลูกนะคะ น้ำมะนาวนะคะ เขาจะช่วยเรื่องบำรุงร่างกายนะคะ มีวิตามินซีสูง เรื่องดีท็อกลำไส้เราด้วยค่ะ น้ำมะนาวที่มีน้ำน้อยๆนะคะ ก็สามารถเติมไปประมาณสักสองลูกก็ได้ค่ะ เราก็ได้เป็นหัวเชื้อน้ำกระชายเข้มข้นเรียบร้อยแล้วนะคะ และสูตรนี้นะคะ สามารถเก็บใส่ในตู้เย็นเก็บไว้ได้นานประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ อย่าเก็บไว้นานกว่านี้นะคะ เพราะว่าตัวสารอาหารเขาจะลดน้อยลงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชงดื่มในแต่ละวันกันเลยนะคะเราจะใช้น้ำกระชายแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องคนนะคะ ให้ตักเฉพาะน้ำใสๆข้างบนนะคะ ตักน้ำกระชายแบบนี้นะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะต่อวันค่ะหรือว่าใครที่ชอบเข้มข้นก็ประมาณสักสี่ช้อนโต๊ะต่อวันก็ได้ค่ะ ไปนะคะ เราจะเติมน้ำผึ้งลงไปประมาณสักสองช้อนชากำลังดีค่ะ แต่ถ้าใครที่เป็นเบาหวานหรือว่าทานน้ำผึ้งไม่ได้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นสารทดแทนความหวานแบบอื่นๆก็ได้ค่ะ อ่า เขาจะทำให้เราทานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เราก็เติมน้ำขึ้นไปประมาณสักครึ่งแก้วค่ะ คนจนกว่าตัวน้ำผึ้งเขาละลายก่อนนะคะสำหรับวิธีการดื่มสูตรนี้นะคะ แนะนำดื่มวันละหนึ่งแก้วนะคะ สามารถดื่มช่วงเช้านะคะ ถึงบ่ายสองโมงนะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะเขามีส่วนผสมของน้ำมะนาวและนมเปรี้ยวด้วยค่ะเขาจะช่วยเรื่องดีท็อกลำไส้ทำให้เราขับถ่ายได้ดียิ่งขึ้น ลดไขมันด้วยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เราถ่ายท้องตอนกลางคืนนะคะ ไม่ควรชงดื่มเกินประมาณสักบ่ายสองถึงบ่ายสามโมงค่ะ และสำหรับวิธีการดื่มสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ดื่มติดต่อกันประมาณ ห้า วันนะคะ และก็หยุดไปประมาณอีก สอง วันนะคะ หลังจากนั้นให้วนดื่มแบบนี้นะคะ ห้า วันแล้วก็หยุดอีก สอง วันค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ บอกเลยว่าทานง่ายมากๆเลยค่ะ ใครที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นของกระชายหรือว่ารสชาติของกระชายนะคะ ก็สามารถดื่มสูตรนี้ได้เลยค่ะ ลองไปทำกันเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ